จอมหลุดเผยสเปค POCO F7 ใช้ชิป Snapdragon 8s Elite แบตเตอรี่ 7000mAh เตรียมเปิดตัวเม.ย.ปีหน้า ล่าสุดจอมหลุดอย่าง Digital Chat Station ได้เผยสเปคของ POCO F7 ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ โดยทาง Digital Chat Station ได้เผยสเปคของ POCO F7 ตามนี้ครับ ใช้ชิป Snapdragon 8s Elite ที่มีรหัสโมเดลว่า SM 8735 ให้แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 7,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 90 วัตต์ มีหน้าจอแบบ LTPS ขอบชิด ความละเอียด 1.5K มีฝาหลังกระจก มีวัสดุกรอบเครื่องที่อัปเกรดนิดหน่อย สำหรับชิปเซ็ต Snapdragon 8s Elite ว่ากันว่าจะมีประสิทธิภาพที่เหนือกว่า Snapdragon 8 Gen 2 อย่างชัดเจน แต่ยังเป็นรอง Snapdragon 8 Gen 3 อยู่นิดหน่อยครับ ซึ่งถือว่าเป็นสเปคที่น่าสนใจไม่น้อยเลยครับ โดยคาดว่า POCO F7 จะเป็นรุ่นที่รีแบรนด์ของ Redmi Turbo 4 Pro ที่เปิดตัวในเดือนมกราคมปีหน้า ส่วน POCO F7 อาจเปิดตัวตามมาในช่วงเดือนเมษายนแทนครับ